เมื่อวานนี้ขายของเหนื่อยไหมคะลูก
เหนื่อยมากทั้ง MC ทั้งขายของค่ะ
เหรอคะขายดีไหมคะลูก
ขายดีมาก
ขายอะไรบ้างนะจำไม่ได้
แต่ขาย ไม่หมดขายดี
ขายดี
ขายอะไรบ้างนะพี่จำไม่ได้แล้ว
ปลาร้าผสมปลาจีน
เหรอคะเมื่อวานนี้ไปขายที่ไหนนะคะลูก
เมื่อวานบางใหม่
เมื่อวานน้ำใหม่
อ๋อโอเคนะคะ โอเคค่ะบ๊ายบายกันค่ะลูกบ๊ายบายหมูนิ่มไหมลูก
นิ่มค่ะ
หมูนิ่มมากเลยนะ
อร่อยไหมคะ
นิ่มมากเลยค่ะหนูไปกินหนูบนแม่นิ่มมาก
โอ้
อร่อยไหมนะลูก
อร่อย
อร่อยมากเลยใช่ไหมลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
ร้อนไหมคะลูก
ไม่ตอกไข่ให้หนูเหรอคะ
ไม่ตอบ
ตอกไข่ให้หนูหน่อยเลย กินอะไร
หนูก็มีปูอัดเหมือนกัน
หนูชอบกินอะไร
มีทุกอย่างของหนู
ก็ หนูก็ชอบกินหมูกระทะนั่นแหละ
วันรีบปะ
ค่ะคะ
หนูชอบกินหมูกระทะนั่นแหละ
แล้วก็ไข่เจียวแล้วก็ไข่ดาว
เหรอคะ
อันนี้น้ำจิ้มอะไรนะที่แม่บอกน้ำจิ้มอะไร
น้ำจิ้มอะไรลูกหนู
น้ำจิ้มอะไรอร่อยอะไร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอ่ะเดี๋ยวอัดคลิปใหม่เดี๋ยวอันนี้เอาใหม่ละ
อาหารหน้ามาลูกหาหน้ามา
มาจ้า
ชอบเต้น
สุดยอดเลยค่ะน้องใส่เอวด้วยลูกใส่เอวด้วยใส่เอวด้วย
ตกกระจาย น่าตกกระจายเลยลูก
แล้วมันไปได้ เอาไอ้น้ำป้อนหนูเลยเหรอ
ตอนนี้
ร้านอร่อยจะอยู่ปั๊ม
ป้าหนิงแกะเกาะกระแสน้องข้าวหอม
เอาเต้นแล้วลูกเต้นแล้ว
น้องชอบให้คนเข้ามาดูเยอะๆนะคะ
อะไร
น้องจะแบบ
กี่โมงแล้วทำไมไม่กลับผับปิดแล้วไม่เห็นมา
ค่ะ
โทรติดจนมือชา ไม่ยอมแพ้ตาดูเขาพูดมา
โอเค
ครับ พอครับ เล่นอย่างเดียวก็พอแล้วมั้ง
โอเค
เอาไหมลูก อะไรน้ำ กินก็จะกินเต้นก็จะเต้น
อันนั้นมันเชิญนะ แขกมันต้องแขกต้อง
FC เยอะมากเลย ตอนนี้น้องอยู่ที่ร้านเด้อ ใครจะเข้ามาหาน้องตัวจริงน้องน่ารักมากๆเลยนะคะ
นะ
ขอหัวใจรัวๆให้น้องหน่อย
เอาร้องได้ร้องก็ได้ร้องก็ได้ไม่ร้องก็ได้
ไม่ต้องร้องก็ได้ลูก
ถามว่าร้องไหมแม่ร้องไหมร้องเพลงร้องเพลงไหม
เอาที่หนูสบายใจเลย
อร่อยดี
น้ำจิ้มอร่อยดีค่ะ
ขวดละ35 บาท
ขวดละ35 บาท
สามขวด 100ค่ะ
สามขวด 100ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ หนูกำลังกินอยู่เนี่ยค่ะ
น้องก็กินนะคะ
35แพงไหมลูก
35แพง
เอ้า อย่าไปแพงสิลูก
ต้อง 20ใช่ไหมคะ
ต้อง 20ค่ะ
ลดได้ไหมคะ ลดไม่ได้อะค่ะ ลดได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ไม่ได้
ไม่ขาดทุนเหรอ
เป็นคนไงไม่รู้ รับของคนอื่นเขามาแพงแต่ของ
วิดีโอ น้องกลับแล้วเหรอลูก
บอกดิ บอกนะ จะกลับแล้วค่ะ บอกดิ
กลับแล้วค่ะ
มัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณดิ
ของน้อง
ขอบคุณดิลูก ขอบคุณนะคะ บอกดิ
แล้วเวลาป้าหนิงคิดถึงทำยังไงล่ะตอนนี้ หลงแล้วอะ
ที่ไหนลูก
หาหนูที่
ที่บ้าน
บ้านไง
เนาะบ้านเดียวกัน
บ้านอะไร
บ้านรักสมบูรณ์นะ
ใกล้
รักสมบูรณ์เลย ขอบคุณค่ะ บอกดิ ขอบคุณดิลูก
ๆ เปิ้ลขอบคุณนะ
จ้า ขอบคุณ
ได้มาให้ดูความน่ารัก น่ารักจริงๆเปิ้ล
ใส่ซอสพริกอะ
ปิดโดนในนั้นน้องเปล่า
ติดโบใหญ่มากเลยอะ
ลูก
ใช่ค่ะ เมื่อวานหนูยังพูดให้ที่ให้อาหารปลาเลย
ใช่ค่ะ ที่พูดอยู่หน้าโลตัสนะคะ
ไม่ใช่ พูดอยู่นะ พูดอยู่ในบ้าน ในบ้าน ข้างนอกบ้าน
อาหารปลาก็ให้
วันนี้หนูไม่ไปขายของเหรอลูก
วันนี้ได้
กินด้วยเหรอคะ
กินด้วย พี่ไปกิน
ย่างให้หนูอะค่ะ
มันจะกินเท่าไหร่กัน
อันนี้เป็น FC ย่างให้น้องข้าวหอมอะค่ะ เพราะว่าน้องข้าวหอมจะได้อัด
กินด้วยไหมคะพี่
พี่กินด้วยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะที่ช่วยกิน
ขอบคุณค่ะที่ช่วยกิน ก็กิน
น้องกินไม่หมดเหรอลูก
เปิ้ลถ้าเจอก่อนนี่ก็หลงเหมือนกันเลย
พี่ใส่เยอะ
ใครได้คุยกับมันต้องหลงรักค่ะ
ยายนง
มีแต่คนอยากคุยด้วย
ปูอัดให้น้องด้วยลูก
ยายนงอ่ะเขาเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นแต่เด็กๆยายนง
ยายนงแฟนตำรวจนะ
ใช่เขาบอกโอ้โห แบบ
ปากดี
พูดเก่งมาก
น้องไม่ไปขายของเหรอลูกวันเนี้ย
วันนี้วันอะไรลูก
วันนี้วัน
วันหยุด
วันหยุด
บ้านนี่แหละ คนบ้านเดียวกันแต่
น้ำจิ้มนะคะ
เขาก็ไม่เคยเห็นลูกแล้ว แล้วพอลงเฟซดังเขาเลยเห็นว่าเป็นลูกเปิ้ล
สวยได้เลยนะคะ
ร้านอยู่ไหนคะ
ร้านอยู่
ตลาดวัดตะแบก
ตลาดบ้านตะแบก มากินได้เลยนะคะ
ก็นึกว่าโอ้
ชื่อร้านอร่อยที่สุดค่ะ นี่ค่ะน้ำจิ้ม
อนุบาลเทพสถิตค่ะ
หรอ ตอนนี้หนูที่ร้านหมูกระทะใช่ไหมคะ
หนูอยู่ที่ไหนลูก อยู่ที่ร้านอะไร
หมูกระทะ
หมูกระทะอะไร อร่อยดีนะ
อร่อยดี หมูกระทะอร่อยดี หนูถามว่า แม่ หมูกระทะอยู่ตรงไหน แม่ก็บอกว่าใกล้จะถึงแล้ว
ใกล้จะถึงแล้ว
นู่นรถหนู
หนูหิวข้าวหรือยังลูก
หิวแล้ว
โอเค
เด็กๆ เอาหมูกระทะให้น้องแล้ว
หนูไปหาหมอมายังคะ
ไปหามาแล้วค่ะ
คุณหมอใจดีไหมลูก ไม่ เอ้า
ไม่ชอบคุณหมอ
นั่งก่อนลูก นั่งก่อน ไปนั่งก่อนเร็ว หิวน้ำไหม
กินหมูกระทะเลยค่ะ
กินหมูกระทะ ปากดีจะตาย
น่ารักมาก
ตอบโต้ได้โชะๆเลยแหละ
ต้นมีบุญมากเลยอ่ะ แบบหลงอ่ะ
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดให้หน่อย
โอ้ยหนูรู้
ชุดใส่ได้ไหมมัน
น่าจะใส่ได้อยู่
มันดูเย็นๆไงพี่ก็เลยว่า
ได้อร่อยไหมคะ
อัดวิดีโอ
อร่อยไหม
อร่อยเหมือนกันค่ะพี่
อร่อยเหมือนกันค่ะพี่
พี่เขาสวยไหมล่ะ น้องพูดเองเลยนะคะโอ้ยสวยอ่ะ น้องน่ารักมาก น้องเข้าไปแซว น้องไปแซวโต๊ะข้างๆนะคะ วันนี้
ถ้ากินหมูเสร็จก็ถ่ายรูปได้นะคะ
โอ้โหฉันจะไม่ได้ถ่ายรูป
เออหลงว่ะโอ้ยใจละลาย โคตรหลงเลย
ใจละลาย น้าบอกว่าใจละลาย
นะอัดวิดีโออยู่นะ ไม่ได้ไลฟ์สดเด้อ
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเผลอเธอไปแล้วเธอคือของฉัน แต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน
โอ้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
น้ำจิ้มอะไรนะคะลูก
น้ำจิ้มอร่อยดีค่ะ
อร่อยไหมล่ะลูก
อร่อยมาก แต่ยังไม่ได้ชิมเลยหรอกแต่ยังไม่ได้ชิมเลย
ใช่มันก็พูดได้ว่าอร่อยมากแต่มันปัญหาคือมันยังไม่ได้ชิม
โอ้ยตายตายตายแล้วยังไงแล้ว